สวัสดีครับนานามีนานาหลายท่านขอกันเข้ามาในการทำมันหมูหมักที่ผมเคยลงไปในคลิปหลาย ๆ คลิปแล้วแหละ แต่มีนานาเขาขอมา วันนี้จะมาทำให้ดูครับ มันหมูหมักน้ำแดงทำยังไงไปดูกันครับ
น้ำมันหมูที่เราต้องการได้มานะครับ แล้วก็แช่น้ำเกลือนะครับ แช่ไปประมาณสักห้านาทีสิบนาทีแล้วก็มาบีบีบีนะฮะบีบีให้มันนิ่มนะครับ แล้วเราก็จะรอเอาเฉพาะมันหมู หนังเราไม่เอานะครับ แล้วเราก็จะหั่นนะครับ หั่นเอาเฉพาะมันหมูนี่ครับที่มันนิ่มๆนะฮะยิ่งนิ่มยิ่งดีนะครับผมแต่ไม่ใช่มันเปลวนะครับ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะครับนะฮะหั่นเป็นเส้นๆยาวๆนะเพื่อที่จะง่ายในการหั่นซอยเป็นลูกเต๋านะครับ หั่นเท่าที่ต้องการนะครับ แค่นี้เราก็ตกไม่หมดแล้วครับ ตกมาเป็นเดือนนะฮะนี่ครับ หั่นเป็นเส้นๆเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยว เสร็จแล้วเราก็ ซอยหั่นเป็นลูกเต๋านะครับ หั่นไปจนหมดตามที่เราต้องการนะครับนะหลังจากหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็เอาไปใส่กระปุกหรือถ้วยหรือภาชนะอะไรก็ได้นะครับ เติมรสดีลงไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะฮะ เดี๋ยวมันจะเค็มนะฮะ แล้วก็ตามด้วยน้ำหวานนะฮะ น้ำแดงนะฮะ ต้องเทให้เต็มเลยครับ ให้ล้นเลยนะครับ ล้นน้ำมันหมูเลยนี่ครับ ก็จะล้นแบบนี้ เสร็จแล้วคนๆๆนะครับ ปิดฝาแล้วก็สามารถเอาไปใช้งานเอาไปตกได้เลยนะครับผมนะนะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดเซฟไว้นะครับนะ จะได้ไม่ลืม